กรมส่งเสริมการเกษตรจะทำตู้ปันสุขปันน้ำใจช่วยคนไทยยามยากในยุควิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภค ผลผลิตทางการเกษตร ไปสู่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย
เราจะจัดแบ่งกันโดยกันเองนะครับกองสำนักที่อยู่ในในส่วนกลางนี้เขาเขาเขาจะเวียนกันเขาจะตกลงกันว่าวันนี้ฉันจะเอามานะวันนี้ฉันจะเอามานะก็คือว่าไม่อยากจะให้ของเนี่ยมันมันมันพักอยู่วันเดียวเราอยากจะกระจายตรงนี้นะครับจนเราที่เราตั้งใจไว้ก็คือเราจะจัดกิจกรรมนี้จนจนสถานการณ์ของการระบาดนี้คลี่คลาย
ทางนี้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรจะนำอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคมาใส่ไว้ในตู้วันละสามรอบ คือเช้ากลางวันและเย็น ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตู้ปันสุขจะเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อน สู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
อย่าลืมกด Subscribe ดี โอ เอ อี Live จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านการเกษตร